จังหวัดอุบลราชธานีประกาศปิดแยกดงอู่ผึ้งเพื่อทำการขุดเจาะเสาเข็มก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดโดยให้ประชาชนนะคะใช้เส้นทางเลี่ยงเข้าซอยทางเบี่ยงรอบวงเวียนค่ะ บริษัทส.เขมราชอินดัสทรีจำกัดบริษัทผู้รับจ้างโครงการเปิดเผยโครงการก่อสร้างทางแยกต่างระดับแยกดงอู่ผึ้งและแยกวนารมว่าขณะนี้การก่อสร้างโครงการกำลังดำเนินงานมาแล้วทั้งหมด สิบหก เดือนหรือคิดเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณงานซึ่งสิ่งที่ได้ดำเนินงานไปแล้วในบริเวณสี่แยกวนารมคือการปิดการจราจรในบริเวณจุดก่อสร้างเพื่อขุดเจาะเสาเข็มโดยให้ประชาชนใช้ทางเลี่ยงเข้าซอยและทางเบี่ยงรอบวงเวียนซึ่งหลังจากมีการปิดบริเวณสี่แยกวนารมพบว่ารถของประชาชนสามารถเคลื่อนตัวได้ดีลื่นไหลรถไม่ติดเนื่องจากไม่มีสัญญาณไฟจราจรอย่างไรก็ตามงานก่อสร้างอุโมงค์อาจมีความล่าช้ากินเวลาออกไปสักระยะเนื่องจากปัญหาการย้ายระบบสาธารณูปโภคมีความล่าช้าทำให้งานด้านการก่อสร้างอุโมงค์ล่าช้าตามออกไปด้วยทางนี้ในส่วนของปัญหาอุปสรรคในการก่อสร้างโครงการขณะนี้ยังไม่พบแต่ในส่วนการจราจรมีการเกิดอุบัติเหตุบ้างเป็นประปรายเนื่องมาจากปัญหาการเมาสุราแล้วขับส่วนถัดมาด้านสี่แยกดงอู่ผึ้งความก้าวหน้าโครงการขณะนี้บริษัทส.เขมราชอินดัสทรีจำกัดได้ปิดสี่แยกดงอู่ผึ้งแล้วโดยจะขอให้ประชาชนใช้ทางเลี่ยงเข้าซอยและทางเบี่ยงรอบวงเวียนซึ่งจะมีช่องทางจราจรมาตรฐานและป้ายบอกชัดเจนมีไฟส่องสว่างยามกลางคืนพร้อมแบรีเออร์เพื่อป้องกันอันตรายระหว่างการสัญจรไปมาทั้งนี้การปิดสี่แยกดงอู่ผึ้งคาดว่าจะดีกว่าสี่แยกวนารมเพราะไม่มีปัญหาทางแคบส่วนปัญหาน้ำท่วมขังก็ได้มีการวางท่อระบายน้ำครบทุกจุดแล้วซึ่งเชื่อว่าจะไม่มีปัญหาทั้งในปีนี้และปีต่อไป และเพื่อความแออัดของการจราจรบริเวณทางเบี่ยงทางโครงการขอความร่วมมือให้ประชาชนหันไปใช้เส้นทางเลี่ยงเข้าซอยซึ่งทางโครงการได้เตรียมทางเลี่ยงไว้ให้ทั้งหมด สาม เส้นทางดังนี้ หนึ่ง ถนนแจ้งสนิทเข้าซอยบริเวณหน้าโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ สอง เส้นทางศรีสะเกษยโสธรใช้เส้นทางในชุมชนท่าบ่อ สาม เส้นทางยโสธรอำนาจเจริญใช้เส้นทางในซอยคลังอาวุธ